การเปรียบเทียบเศษส่วนนะครับ ผมจะแบ่งให้ออกมันจะเป็นสามกรณี กรณีที่หนึ่งก็คือ ส่วนมันจะเท่ากันนะครับ กรณีที่สองก็คือ เศษมันจะเท่ากัน กรณีที่สามคือ เศษหรือส่วนมันไม่เท่ากันทั้งสองครับ ผมจะให้ดูกรณีที่หนึ่งก่อน กรณีที่หนึ่งก็คือ ส่วนเท่ากัน ส่วนเท่ากันให้เราดูว่าเศษ เศษ เศษคือตัวข้างบน เศษคือตัวนี้กับตัวนี้นะครับ เศษ เศษอันตัวไหนเยอะนะครับ ตัวไหนเยอะ มันจะมีค่าเยอะตามนะครับ เนี่ยถ้าเป็นหกกับเก้าเนี่ยก็คือเก้ามันเยอะกว่า มันก็ต้องเป็น เก้า เอ่อ หกส่วนสิบ น้อยกว่า เก้าส่วนสิบนะครับ ต้องใส่เครื่องหมายน้อยกว่า น้อยกว่านี่ครับ กรณีที่สองก็คือ เดี๋ยวผมเขียนไว้ให้ อันนี้ก็คือ ส่วนเท่ากันนะครับ ส่วนเท่ากัน อันนี้คือเศษเท่ากัน อันนี้คือไม่ เศษส่วนไม่เท่ากัน เศษส่วนไม่เท่ากัน มาดูกรณีที่สอง เศษเท่ากัน เศษเท่ากันก็คือ เศษคือตัวข้างบนนะครับ ให้เราดูว่าส่วนตัวส่วนเนี่ยตัวอยู่ข้างล่าง ส่วน ถ้ามันมี ส่วน ตัวส่วนมันน้อย มันจะมีค่ามากนะครับ เนี่ยเช่นห้ากับเจ็ดนะครับ ห้า มันน้อยกว่าเจ็ดแปลว่าห้ามันต้องมีค่ามากกว่าเจ็ดนะครับเนี่ย ถ้าเออไม่ใช่ มันต้อง สามส่วนห้ามีค่ามากกว่าสามส่วนเจ็ดนะครับ เราก็ต้องใส่เครื่องหมายมากกว่านะครับ มากกว่าเนี่ยครับคำตอบ เดี๋ยวถ้าเศษส่วนไม่เท่ากัน เราก็ต้องทำเศษส่วนให้มันเท่ากันนะครับหรือเออต้องทำส่วนให้เท่ากัน ก็จะได้เป็นวิธีทำก็จะเป็นห้าส่วนหก เออแล้วก็มาเป็น สามส่วนห้านะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็คูณไขว้กันไปเลย คูณไขว้ก็จะได้เป็นยี่สิบห้าข้างล่างก็คูณกัน อันนี้ก็คูณคูณ สามสิบนะครับเนี่ยครับ แล้วก็อันนี้ก็คูณไขว้ไปหก สามสิบแปด แปดส่วนตัวนี้ก็เหมือนเดิมคูณกันเหมือนเดิม สามสิบ ให้เนี่ยส่วนเท่ากัน ให้เรามาพิจารณาตามข้อหนึ่ง นะครับ ก็คือส่วนมากมันจะมีค่ามากตามก็คือยี่สิบห้ามันก็ต้องมากกว่าสิบแปดนะครับก็จะได้เป็น ตัวนี้นะครับ เครื่องใส่เครื่องหมาย นะครับ เสร็จแล้วครับ